นะครับผมครูสมศักดิ์คูมีประมานนะครับคูกศนาตำบลแขวงวังท้องหลังเขตบางท้องหลังนะครับวันนี้นะครับจะขอนําท่านสู่การประเมินนะครับของกอนาตำบลอาดีพีเมียมนะครับของแขวงวังท้องหลังนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งซึ่งการนําเสนอครั้งนี้นะครับให้เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับในการขับเคลื่อนกอนนะครับซึ่งในส่วนของกศนแขวงเองได้มีการปรับปรุงนะครับพัฒนาเป็นอยู่ตลอดนะครับเพื่อให้เท่ากับ ออกอสนาตำบลแบบ 5D Premium นะครับเชิญทุกท่านครับรับชมนะครับกอสนอแขวงวัง,วงทองหลังได้แล้วครับกอสนอแขวงวังทองหลังเขตวังทองหลังขอนำเสนอข้อมูลการประเมินการคัดเลือกกอสนอต้นแบบ 5D p r e m i u มประจำปีงบประมาณ2,565กอสนอแขวงวังทองหลังตั้งอยู่เลขที่51วัดสามพีธรรม ซอยลาดพร้าว80แยก14ถนนลาดพร้าวแขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครภายใต้การบริหารงานโดยท่านผอพิเชษเสือเท่าผู้อำนวยการกศนเขตห้วยขวางรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศนเขตวังทองหลางบุคลากรก,รก,รกศนแขวงวังทองหลางประกอบไปด้วยนายชุติเวชเตมียนันผู้ผู้ช่วย นายธนายุทธนาเกิดครูผู้ช่วยนายสมศักดิ์ภูมิมประมันครูกอนาตำบลน,นางสาวจีรัญญาบุญพิทักษ์ครูสอชอด้านที่ 1. นครูมีสมรรถนะในการจัดตาเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆครูชิเชอร์ครูกอสนแขวงวังทองหลังมีการพัฒนา ตัวเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องและมีการจัดเตรียมข้อมูลในการวิเคราะห์การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักง,งานกสนรูมมีการจัดทำระบบข้อมูล DMIS ประจำปี2565ให้เป็นข้อมูลปัจจุบันมีการจัดทำบัญชีคลุมสื่ออุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการในการจัด,กา,จดการเรียนรู้กศนแขวงวังทองหลังมีนักศึษาหลักสูตรการศึกษา,า,านอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรพุทธศักราช2,551ที่รับผิดชอบ2ระดับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน104คนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน31คน รวม135คนมีนักศึกษาที่รับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน20ชั่วโมงขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ80มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบระดับชาติหรือ n e t คิดเป็นร้อยละ95ครูมีระบบการติดตามนักศึกษาที่มีปัญหาการควบคุมทางออนไลน์โดยติดตามทางลายส่วนบุคคลหรือหัวหน้าห้องหรือกลุ่มเพื่อน ติดตามมาเรียนและการส่งงานให้ครูทางออนไลน์มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ81.06มีจำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาคิดเป็นร้อยละ95ผู้เรียนทั้งหมดมีผลสมร็จทางการเรียนเฉลีย่ย2 0 0ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ74.51ก็สนแขวงวังท้องหลังจัดกรรมการศาึกษาต่อเนื่องซึ่งมีผู้เข้าร่วมและนำไปใช้คิดเป็นร้อยละร้อย ด้านการศึกษาตามอัธยาศัยมีผู้เข้ารับบริการเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นร้อยละร้อยมีการพัฒนาตนเองทั้งด้านทักษะเทคนิคการจัดการเรียนการสอนตอดคล้องกับความต้องการของนักศึกษาอย่างเป็นระบบและชัดเจนซึ่งมีการใช้เทคนโนโลยีในยุคปัจจุบันเ <c oughs> ช่นการใช้ g g o o m e e t Google Form Google c l a s s r o o m มาใใช้ในการเรเียนกันมาใช้ในการเรียนออนไลน์ มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆผ่านออนไลน์ Facebook ของกศนแขวงวังทองหลางด้านที่2ส,สภาพแวดล้อมทางกายภาพกศนแขวงวังทองหลางดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good ิลเพ b เบสเชคอินกศนแขวงวังทองหลางมีสภาพอาคารเรียนเป็นศาลาการ,รเรียนของวัดสามคีธรรมจึงมั่นใจได้ว่า มีสภาพมั่นคงและแข็งแรงมีการพัฒนาและปรับปรุงบริเวณให้มีความร่มรื่นสาและปลอดภัยสำหรับผู้มาใช้บริการและเอื้อต่อการเรียนรู้มีมุมกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆที่มีการร่วมสร้างจุดเช็คอินกับวัดสามธรรมมีการจะทำา QR Code ที่ใช้ในการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆมีเอกลักษณ์วิชาชีพเด่นคู่คุณธรรมจริยธรรม มีอัตลักษณ์ผู้เรียนกนศนเขตวังทองหลางเป็นคนดีมีความคิดสร้างสรรค์มารยาทสังคมดีด้านที่3กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือการศึกษาต่อเนื่องหรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัยมีประสิทธิภาพในการให้บริการคูณเอ็กซ์เทร์วิตีกศนแขงวังทองหลางมีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลงานโดดเด่นอย่างต่อเนื่องและเป็นที่ประจักษ์เช่นกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานโครงงานชนะเลิศการทําน้ํายาเช็ดกระจกจากมะกรูดแป้งข้าวโพดในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและโครงงานรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาเซลล์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหนึ่งอเภอหนึ่งอาชีพหลักสูตรการพาอเห็ดและการแปรรูปผลิตภันฑ์จากเห็ด และการออกแบบผลิตภัณฑ์สามารถขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์หรือ Facebook ให้ทางกลุ่มมีรายได้ด้านที่4ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership พัสนาแขวงวางท้องหลงังมีการทำงานกับภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่มีการวางแผนร่วมจัดกิจกรรม มีอาสาสมัครกศนแขวงวังทองหลางที่ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตยอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพภาคีเครือข่ายได้รับโล่รางวัลจากการร่วมกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้านที่5มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริงพ o o d i n n o v a t i o n กศนแขวงวังทองหลางมีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีการรายงานกิจกรรมผ่านเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเช่เน Google Classroom, ระบบ Zoom, Google Meet, Line เป็นต้นมีแนวทางในการพัฒนาเทคโนโลยีการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนกษณนแขวงวังทองหลางขอจบการนำเสนอข้อมูลการคัดเลือกกศนต้นแบบ5ดีียปะจำปีงบประมาณ2565ขอขอบคุณครับ